โอ้ดูคุณตาจับโชว์เลยเนี่ย
เอา
โอ้
เออเอา
เหมือนพ่อเขาเลยนะดูไปแล้ว
เอาเอาเออเอา เอา
อันนี้หรือเปล่า
เอา
กว่าถั่วจะสุกงาก็
เออเอา ช่วยเบิ่งเด้อว่าพ่อใหญ่ว่าเออมาฮอดบ้านนะ จังได๋ได้เบิ่งอยู่ดอกแต่บ่ได้จับน้ำเจ้าเด้วะ
นี่นะครับพาย เนี่ยนะครับจำปา
จำปา
จำปา ไปจำปา
พายจำปาเห็นควานออดบอกมาเบิงสั่ง ไอ้อันอัน
อันอัน
อันมันบอกตั้งแต่เช้านะครับมันไปเก็บขี่สั่ง
เออเออเจ็ดสิบละ
ก็เลยไปหาควานออสควานออสก็ว่าเขาย้ายมานี่แล้ว
ยายแล้วคนมันไล่อยู่หันมันมีบงฟูนั่นแหละ
พายจำปา
เกะกะเขานะบ่จะไปมัดไว้ว่าเฮามีลูกมียังให้มันอยู่แล้ว
อายุสิบเก้าปี แต่ว่าง่ายใหญ่แห้งพี่น้อง เพราะว่าเป็นลูกของพายสมหวังเหรอ เพิ่นว่านะ
มองจักได้หนึ่งกันมันยังบ่ทันได้ถาม
บอกไอ้ของเฮียที่มันเพิ่นง่ายใหญ่อะนะใหญ่สุดๆนะนะ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละลูกตัวนั้นจะลูกตัวไหน
พายที่เราเคยขนของเฮียไปไว้ป่านะครับที่เพชรท้องอืดอะนะ คุณตาบอกนิสัยดีมากมาถึงจับได้เลย
จับได้เลยเลย
อืมจับได้เลยขี่ได้เลย
ตีได้เลย
เป็นช้างที่มาจากภาคเหนือแต่ว่าเจ้าของอยู่สุรินทร์ เจ้าของอยู่สุรินทร์เอาช้างไปไว้ภาคเหนือทีนี้ ก็เลย
เข้า
ก็เลย
ตรง
พอดีคุณตาเนี่ยช้างเสียชีวิตเนาะ
ครับ
พายที่ไปอยู่
ไปชุมพล ไปงานโคราช
ไปแห่งานอยู่โคราชนะครับที่ล้มแล้วขึ้นรถไม่ได้ครับ
โคราชไม่ได้
ตายมันตายอยู่บ้านเท่านั้นป่ะพี่มันตายอยู่บ้าน
เอามาตายอยู่นี่แหละ
กลับมาตายอยู่บ้านนะครับก็เลย เอางาแล้วก็เอาเงินตืมเอา
เอางานไป อะไรจ้าง
แลกช้างมา
อะไรจ้าง
ครับ นี่
เออพูดไม่ออกปากไม่ออก
สวย
เอาเห็นช้างเขาเห็นงานแล้วเขาเอางานแล้วตัวนี้ก็ยกตัวนี้ให้เลย
เนาะ
ตัวอื่นก็ไปให้ดูดูแล้วไม่เอาไม่ชอบนะว่าจะมาเอาแล้วแกแล้ว
ตัวนี้
ว่าจะไม่เลี้ยงช้าง
เนาะ ตัวนี้ดู
อายุมันเยอะแล้ว ตอนนี้เงินเขาไม่ให้เงินเขาว่าเออเอาช้างมาช้างมาช้างมาช้าง
นิ่งๆดี ผู้ใหญ่เคยถามบอกว่าเขาผสมพันธุ์ได้บ่เนี่ย
อ๋อยังไงนั่นเลยไม่ได้ท่านตามเขานะ
เนาะ อยากได้พันธุ์ไว้ไหมง่าไหม
เออคันมันอ้วนทับได้อยู่สร้างหน่อยสร้างรุ่นนี้
นี่ดู
คันมันอ้วนทับได้อยู่
ดูตรงนี้
นี่มันยัง
งาใหญ่จน
นี่มันยังจอยอยู่นี่ก็มัน
งามันใหญ่แห้งจนมันปิ่นออกมาเนาะ
เออมันปิ้งมันมันใหญ่
ตรงนี้นะ
ผมว่าแต่ควันอ่อน
เขาให้เลือกเลือกหลายตัวเลือกมาอยู่นี่แหละบ่ได้ไปเลือกอยู่ปุ่นต้องเลือกเห็นจ้างเลยนะ
ในโทรศัพท์
เห็นในโทรศัพท์ตัวนั้นตัวนี้เอา เอาแต่นั้นน่ะตอนไหนก็เอาแต่นั้นน่ะ
เอ้า ตัวนี้อยู่พุ่น คนไทยเลี้ยงหรือกะเลี้ยง
ก็เลี้ยงกันเนาะมีแต่คนเลี้ยงก็เลี้ยงกันเนาะ
เขาเลี้ยงได้อยู่ปกติ
ขี้หมดได้หมดคือแขกพุ่น
ทั่ว ทั่วแขก
เขา ตัวเค้กตัวนี้มื้อนั้นไปคนเค้กว่าลูกสั่งผู้ใดคนเค้กในป่ามันเขา
แขก แขกไลฟ์ป่ะครับ
เด็กลายอยู่ยามเช้าเนาะ
ฝรั่งวะ
ฝรั่งพวกล่างนี่ยังนี่ดอก ผักเค้กยังนี่ดอกหลายอยู่
โอ้ดูมันติดง่า นี่ขันบตัดง่ายยาวแห้งเนาะ
โอ้ยาวแห้งแล้วมันมันใหญ่กว่านี้
ซ้ำซ้ำมาแซมเลยผมว่าใหญ่กว่าแซมที่ผมอ่ะ เบิ่งว่าแต่
ใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านี้
เออใหญ่กว่าแต่มันจอดกันเนาะ มัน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 ชิดกันนะ มือออกมาได้ อีกปีนึงนะครับชิดตำกันเลยละงานเนี่ย
ถึงกันนี่แหละมันถึงปีแล้วอาจจะไม่ถึงปีแล้ว
มันแม่นจะได้ตัดอีกบ่
บ่ทันเบิ่งก่อนจังมึงจังหวะมันก่อนบ่ทันตัดง่ายๆดอก
บ่
มันไปก่อนหันไปทางใดก็หันไปเบิ่งก่อน
มัน เอามือออกยังไงพี่
ได้แล้วนั่นดีมันออก
มัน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 จ่อแห้งเนาะหมายถึง
มันบ่ถนัดแล้วมันออกได้แล้ว
อืม
เวลามันออกนั่น
เออ
นั่น มันหูของมันหมดแล้ว
แต่ข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือ บอไม่ไว
เออ
เออมีแต่คนพูดว่าช้างงาใหญ่ บางตัวนี่อายุ
เอออายุเท่าไรก็มาทำทำนั่นแหละงานเท่าไรก็ทำนั่นเลย
หมอไม่บางตัวอายุเจ็ดสิบแปดสิบงาเท่านี้เนี่ย
งานตอนนั้นเห็นไอ้ไอ้อาจารย์ใจบ่ว่าอาจารย์ใจบ่ของมันจะจิตอามาอุทินไม่ใช่
อ่า
อ่ะหมอ อายุดีบ่
ครับ
มันกี่ปีแล้วอยู่นี่อ่ะ เหมือนกับช้างวัยรุ่นเหมือนช้างเด็กช้างงามันมัน
อืม
ขนตาเขายาวนะ
ไม่ออก
ใส่ปอกง่าพอดีเนะ แต่นิสัยดีว่ะ
โอ้ยแม่ เอ้ย
โอ้
มันหูว่าภาษากะเลียงดิจ้างตรงนี้
เอ้า สั่งมันอยู่ผุนแต่หน่อยบ่
มันบ่แต่น้อยมันไปมาไปมาเลยสั่งมันนี่
อืม แสดงว่าสั่งเพิ่นหลายบ่ครับเนี่ยอยู่
โอ้หลาย
ร้อยไหม
หลาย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  แต่อยู่หลายที่หลายมองเนาะสั่งนายก อยู่หลายที่อยู่ไปเลือกเอาเลยก็ว่าเอาตัวใด คันเอาตัวใดก็อย่าตัดหางด้วยก็ว่าเอาคันเอาแล้วคันตัวอื่นตัดงามาให้นี่เอตัดงาไอ้ตัดหางให้เอามาให้นี่ก็ว่า
อ๋อ
เขาสั่งไว้ โอ้บ่ตัดดอกว่า ตัดเลยก็ว่าตัดงามาให้ด้วยนะก็ว่าไปเห็นถ้าตัวไหนไม่เอาถ้าตัวไหนเอาไม่ต้องตัด
โอ้ให้ตัดหางมาฝากพร้อม
ตัดหางมาเขา
<laughs>
โอ้ตัดออก เสียใจอยู่ดิ
โอ้เหลือใจง่ายไปน้อง สุดยอด
มันเห็นง่ายแล้วก็เอาเลย
เนาะ
ต้องการบอลมันแพง
เพราะว่า มันมี สุภาษิตว่าอะไรนะ งาที่เกี่ยวกับงานะ สิ้นสิ้นช้างเหลืองาอะไรนะ แบบ บอกไม่ถูกนะครับถ้า เอฟ ซี คนใดรู้ก็คอมเมนต์ด้วย คือพูดถึงช้างสิ้นไปเนี่ยสิ่งที่จะบ่งบอก ก็คืองาเนาะ ถึงตัวจะใหญ่จะสวยแค่ไหนถ้างาเล็กก็ สู้ตัวเล็กงาใหญ่ไม่ได้
โอ้ย ถอยไหมต้องกี่ถอยไหม เอา เดินหน่อยเดินหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
เออ
เอ้ย
โอ้ดูคุณตาจับโชว์เลยเนี่ย
เอาเอา
โอ้
เออเอา
เหมือนพ่อเขาเลยนะดูไปแล้ว
เอา เอา
อันนี้หรือเปล่า
เอา
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่
เออเอา
ไม่ใช่ละกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ไม่ใช่ละ
<laughs>
เอา
เอาสแกนคุณเฉย
เออ
เออดมอยู่เนี่ย ตัวนี่ไม่สมกับงาเลยนะ
มัน มันถ้าถ้าพวกมันเลี้ยงมันไม่อย่างนี้หรอกมันไปถืออะไรไปมันกลัวมันกลัวนี่
เออแมนแมน
ๆสุภาษิตมีแต่นี้ฆ่าช้างเอางา
มันนี่มันมันระวังไว้ก่อน เวลามันพลาดมาแล้วมันสู้มันไม่ได้
แมนครับ
นี่ยังไม่เคย
มันเป็นคำคมอันนั้นนะมันไม่ใช่สุภาษิต
ยังไม่ถนัดกับเขาแต่ป้องกัน
เออง่าไหม
ป้องกันแน่
ผมว่าปีละยี่สิบเส้นเนาะความยาวนะ
จักแล้ว
ปีละยี่สิบ
มันจะเบิ้งนี่ซื้อมาซ้ำนี่จะเบิ้งมันฮอตปีมัน
เพราะว่าส่งส่งมันคือเดี๋ยวอาแซมอาแซมกับปีละยี่สิบ
เออเป็นนั่นเอออาเซียนมันอยู่
ปีละยี่สิบอันนั้น
อาเซียนเคยอยู่พัทยาตั้งปันต้องเอาโคบานไปวังหันอยู่พัทยานะส่วน
ยิบ ครับ
เจ้าของเขาเอาไปได้เอาบ่ได้ไปบ่หันไปเอาเนาะเอาโคบานที่ไปเป็นหมู่เนาะโอ้
ว่าไอตอนนั้นที่มันหลุดอ่ะ
ตอนนั้นตอนเออตอนวังงานเนี่ย
โอเคนะ
โอ้ว่าเขาเจ้าของเขาก็เมาน้ำเนาะ
มันหลุดมันสำนีว่ามันมันหลุดนะมันมาจับสำนีแล้ว
เออ ว่าระวังเด้อว่าเจ้าของอาตาเสานั่นแหละ
เออ เรียบร้อย
เรียบร้อยดีขนาดคนเคยเลี้ยงสร้างยังเฮ็ดได้เนาะ
แม่นะ
บอกบ่เชื่อกันดี
<laughs>
สร้าง
เจ้าต้องไปเบิ่งพ่อเขาเด้อพ่อใหญ่
ฮะ
พ่อมันไหม
เออพอมันอยู่นี่นะ
อยู่นายกอะ
อยู่คนใด เออนั่นแหละของนี่เขาว่าอันนี้ลูกของนายกเลย พ่อมันเขาว่าตัวนี้ลูกมัน
ไอ้ ง่ายใหญ่อะนะตัวน้อยๆเออนั่นครับ
เออง่ายเนี่ยแหละ อืมนั่นแหละ
ตัวเพื่อนเลย
เห็นแล้ว เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้มันสูงน้ำอยู่บ้านเฮานี่อู้ แปลกเลยแหละ ไปเบิ่งเลยว่าของผู้ใดอีกนี่เห็นอาจจะของเลี้ยงคนเลี้ยงคนขี่ว่าโอ้ของนายกตัวนี้ว่ะเมื่อนั้นไปแห่บ้านน้ำมุงเนาะ
ครับ
ว่าสร้างไผอยู่นี่ไหมไปเรียกของตัวนั้นของนายกกันไปเรียกอยู่อยู่บ้านน้ำมุงบ่บ่มักตัวนั้น ของบัตรกลางมาเลี้ยงกันของเขากันงานยาวแต่งานมันน้อย
อืม
งานแหลมงานน้อย ไปเบิ่ง
พอมันก็ง่าซ้ำนี่แหละครับแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้เขาตัดเพิ่นซื้อมาได้เห็นบ่
อืม อืม
แต่โตก็คล้ายๆกันแหละครับ
นี่ก็ที่อันนั้นแม่ก็ว่ามันบ่ เงินทองเฮาบ่หายดอกว่ากะเบิ่งแล้ว เอาไว้จังซี่ ฝากเงินไว้จังซี่ ออมสินออมเงินไว้จังซี่
ครับ
บ่ได้หยังก็รับจ้างเขากินก็ได้เห็นจังซี่ก็ดีแล้ว
โอ้
ไปฝากธนาคารเขาก็กินหมดเขาก็หายหมดเนาะ เงินว่ะ
แต่ว่าตัวนี้งามอีหลีพ่อใหญ่
คันฝากอยู่จังซี่มันบ่หายเงินมันอยู่จังซี่
แต่ว่าแต่ว่าสร้างตัวนี้งามอีหลีผมว่า
จักแล้วบ่ฮู้จักต้องงามบ่งาม
คันผมคันผมไปผมก็สิมักตัวนี้แหล้ว
ผู้ใหญ่บ่เคย แต่โตมันสั่นหน่อยจักสั่นแน่จังซี่แหละ
ก็ก็บ่เป็นหยังผมก็ว่ามันก็บ่เป็นหยัง
โตมันสั่นแน่ โตมันยาวหางไอ้หูมันก็น้อยแน่จังซี่นะ
ว่าอาแซมอาแซมน้อยกว่านี้อีก
หูมันบ่ใหญ่ แม่นบ่ว่า
อาแซมเทิงน้อย
เอ้ยนั่นแหละ
หางกันตรงดีนะโอ้
เออหางตรงอยู่
เล็บเท่าไรครับ
สิบแปด
สิบแปด โอ้มักแต่ง่ายใหญ่ละกินขาดแล้ว
หางล่างก็สี่เป็นแปดอันนั้นก็สิบ สิบแปด
โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มันคือลักษณะอยู่สามตัวนี้ เออ
สวัสดีครับ
ถึกลักษณะอยู่
โอ้แต่
ถึกสรุปอยู่